ไม่มีของแล้วรับออเดอร์ทิปทำไมเนี่ย
นี่คุณไม่รู้เลยเหรอว่าทำไมฉันถึงสั่งส้มไปตั้งเยอะตั้ง1,000 โลเนี่ย ส้มจะส้มโลละ35 35เลยจ้าถูกๆสดจากสวนมาจากฝางเลยนะจ้าสดๆเลยจ้า
อันนี้มาจากไหนนะ
อ๋อมาจากฝางจ้า
แล้วขายดีไหมอ่ะ
อ๋อ ขายส้มนะขายดีอยู่
เออแล้วส้มสายน้ำผึ้งนี้เก็บตอนกี่โมงอ่ะ
น่าจะเมื่อวานตอนเย็น4 โมงเย็นแล้วอะจ้ะ
อ้าวถ้าเก็บตอนเย็นทำไมไม่เรียกส้มเย็นน้ำผึ้งจะมาเรียกส้มสายน้ำผึ้งทำไมอ่ะ
ลูกค้านี่ตลกดีนะเนี่ย
วันนี้เนิงก็ล้อเล่นนะเออแล้วส้มนี้ขอชิมลูกนึงนะ
อุ้ย ชิมทั้งลูกเลยเหรอเดี๋ยวฉันแกะให้ดีกว่าให้ชิมหนึ่งกีบเดี๋ยวเลือกลูกสวยๆเลยหวานๆฉ่ำๆนี่จ้ะ
อันชิมอันไหนได้
ชิมได้เลยจ้ะนี่
อันนี้นะ
เป็นไงบ้างจ๊ะ
หวานมากเลยนะเม็ด
<laughs> ไม่เจอ
ไม่เยอะเหมือนกันแน่
<laughs> นิดนึงจ้ะ
<laughs> อุ้ยหวานมากอย่างนั้นผมขอสัก200 โลนะมีของให้ผมไหม
โอ้200 โลเลยจ้ะ ตอนนี้ฉันมีไม่ถึงหรอก
อ้าวเหรออย่างนั้นถ้าเป็นวันพรุ่งนี้อ่ะเอามาให้ผมได้ไหม200 โล
ได้เลยจ้ะ200 โลนะ
อืมเอออย่างนั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนจ้ะ ขอเบอร์หน่อยสิ
เฮ้ยไม่ได้แฟนขี้หึงถ้ารู้ขึ้นมาเดี๋ยวเฮียโดนแน่น
อุ้ย ฉันไม่ได้หมายถึงว่าจะคุยในเรื่องชู้สาวอะไรหรอกพอดีว่าจะขอเบอร์ไว้แบบเอาไว้ติดต่อเวลาแบบมีปัญหาอะไรไง
อ๋อได้อย่างนั้นเดี๋ยวเมมไว้เลยนะอ่ะ 085
085จ้ะ
567
567
7998
7998
เฮียหนึ่งนะ
ได้เลยจ้ะ
โอเคมีอะไรอีกไหมอ่ะ
อ๋อ ลืมไปเลยอ่ะรบกวนลูกค้าจ่ายค่ามัดจำสัก1,000ให้ฉันได้ไหมจ๊ะ
อ๋อได้สิแค่1,000เดียวเองมาเดี๋ยวจ่ายให้ ขอโอนเอานะเพราะว่าพอดีไม่ได้พกเงินสดมา
อ๋อจ้ะ
แป๊บนึงนะ confirm เรียบร้อย โอนไปละ
จ้ะขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
ยังไงก็เตรียมของให้ผมด้วยล่ะวันพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะมาเอาเลย
ได้เลยจ้ะ
ไปแล้วนะ
200 โลเนี่ยส้มจะส้ม น้องเอาส้มกี่โลดีจ๊ะ
แม่ค้าผมเอาส้มเขียวเหลืองโลหนึ่ง
ส้มเขียวโล พันอะไรนะ
เขียวเหลืองครับ
เขียวเหลืองนี่ลูกค้าไปซื้อจากดาวอังคารหรือเปล่าจ๊ะพอดีว่าถ้าบนโลกอะเท่าที่แม่ค้าขายมาแล้วก็ปลูกมานี่ไม่มีส้มพันธุ์นี้เลยนะจ๊ะ
อ๋อเหรอ แล้วนี่แม่ค้าขายพันธุ์อะไรอ่ะ
สายน้ำผึ้งจ้ะ
อ๋อ งั้นผมเอาสายน้ำผึ้งโลหนึ่งแล้วกัน
จ้ะโลนึงเนาะ
โลหนึ่งครับ
ส้มพันธุ์อะไรแปลกๆส้มเขียวเหลือง
แถมให้หน่อยนะแม่ค้า
ได้เลยจ้า แถมไปจ้าลูกหนึ่ง
เท่าไหร่ครับ
35จ้ะ นี่จ้ะเงินทอน ขอบคุณนะ ซื้อดองขาได้ไง เอาส้มอ่ะกี่โลดีจ๊ะ
ฉันขอชิมดูก่อนได้ไหมคะ
อ๋อ ได้จ้ะนี่ค่ะ
หวานไหมคะส้มเนี้ย
หวานเจี๊ยบเลยจ้ะ
มีแบบไร้เมล็ดไหมคะ
ไร้เมล็ดไม่มีนะจ๊ะ
อ๋อน่าเสียดายจัง
แกะยากเลยเนาะพอดีเปลือกมันติดหน่อยอะ
หืม อร่อยมากเลยอ่ะ คือว่าฉันน่ะเปิดร้านขายน้ำส้มคั้นนะคะ เลยว่าจะมาเหมาส้มซะหน่อย
เอากี่โลดีจ๊ะ
อ๋อสัก1,000 โลค่ะถึงไหมคะ
1,000 โลเลยเหรอจ๊ะ โอ้ เยอะจังเลยอะ ถ้าในร้านตอนนี้มีไม่ถึงหรอกจ้ะแล้วนี่ลูกค้าต้องการใช้เมื่อไหร่อะจ๊ะ
อ๋อ ถ้าดูจากทรงแล้วน่าจะไม่ทันเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปหาร้านอื่นก็ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวกันจ้ะเดี๋ยวฉันจะไปหาแบบ <laughs> ส่วนอื่นให้เลยนะจ๊ะสั่งที่ฉันก็ได้
อ๋อแต่ฉันใช้ด่วนนะคะ
แล้วใช้เมื่อไหร่อะจ๊ะ
พรุ่งนี้ทันไหมคะ
อืม ยังไงฉันจะพยายามหาให้แล้วกันเนาะ1,000 โลอะ
ค่ะแล้วนี่ต้องมีจ่ายมัดจำไหมคะ
อ๋อ จ้ะเดี๋ยวรบกวนลูกค้าจ่ายมัดจำ5,000แล้วกันเนาะ
โอเคค่ะ
นี่จ้ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะอ๋อเดี๋ยวขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมจ๊ะเดี๋ยวเผื่อมีอะไรจะได้ติดต่อกลับให้
ได้ค่ะ062ค่ะ
จ้ะ062
000
000
000ค่ะ
000โอเคจ้ะ
ค่ะ
ยังไงก็ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
ค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ฉันมาเอาที่ร้านเลยนะคะ
จ้ะ1,200 โล ยังไงดีฮัลโหลลุงคำ วันพรุ่งมีส้มสัก1,000 โลก่อน พอมีอี แล้วลงอีกกิโลหัน200ที่ไหนน่ะ ลดลงอีกติ๊กเหลืออยู่50สรุปเหลือเท่าไหร่ก็50 โล เออได้50กว่า50เออเจ้าขอบคุณเจ้า ฮัลโหลป้าแสง พวกมีส้มสัก1,000 โลก่อน ฮะ มีอยู่20 โล อ่ะ20 โลกับ20 โลเออผมเข้าไปเอาเนอะเจ้า รวมกันไม่ถึง100 โลเนี่ย เครียดเลย ส้มจะส้ม โล35นะจ๊ะใส่น้ำผึ้ง นี่จ้าโลนึง นี่จ้าเงินทอน ขอบคุณนะจ๊ะ ส้มจ้าใส่น้ำผึ้งเปรี้ยวอมหวานนะจ๊ะอุ้ยหวานอมเปรี้ยวจ้า แต่ละขอบคุณจ้า อยากกินส้มเอามาซื้อสิจ้าเอากี่โลดี
นี่ ส้มสามเหรอ
ใช่จ้ะ
แล้วสีส้มๆนี่คือพร้อมทานแล้วใช่ไหม
พร้อมทานเลยจ้ะ
อ๋อนี่ขายโลเท่าไหร่อะครับ
โล35ตามป้ายเลย
35งั้นผมขอซื้อเขียวๆได้ไหมแบบยังไม่สุกเนี่ยจะได้ถูกๆหน่อย
เนี่ยส้มพวกเนี่ยฉันขายราคาเดียวหมดเลยจ้ะโลละ35
อ๋อ
ไม่ได้มองว่าถ้าอันไหนเขียวนี่ขายราคาถูกกว่านี่ไม่ใช่จ้ะ
เอาเหรอ แล้วผมขอชิมได้ไหมหวานจริงเปล่า
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแกะให้
หวานจริงไหม
มันก็จะหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะจ๊ะ
จริงเหรอครับถ้าไม่หวานนี่คือเลยนะ
ได้จ้ะได้ เดี๋ยวแกะให้เลยเนาะ
ครับ
นี่จ้ะ
อ๋อ
ชิมดู
ชิม
เอ้ย
โอ้โหแม่ค้าอะไรเนี่ยส้มอะไรมันขมๆเลยเนี่ย
โอ้ยลูกค้านั่นมันเปลือก
อ๋อ
ต้องกินด้านใน
อ๋อแล้วกินด้านในไม่บอก
โอ๊ยเดี๋ยวไม่ใช่ด้านในของเปลือกคือเนี่ยกินอันเนี้ย
อ๋อกินด้านใน ก็ไม่บอกแม่ค้านี่
เออ
เอ้ยนี่ใช่ไหม แม่ค้าอะไรเนี่ยมันทำไมกรุบๆไงส้มมันกรุบๆนะ
อันนั้นมันเม็ดมัน
อ๋อแม่มันเหรอ
เออ
อ๋อก็ไม่บอก
อันนี้กินไม่ได้เนี่ยกินเนี่ยที่มันเป็นเนื้อเป็นน้ำอ่ะจ้ะ
อ๋อ อ๋อโอเคน้ำ
ลูกค้านี่ซื่อดีเนาะ
อืม โอ้โห เฮ้ยอุ๊ยอุ๊ยอร่อย งั้น เออถ้างั้น เอาสองลูกแล้วกัน
เอา2 ลูก
ใช่อืม หนึ่งลูกกี่บาทครับ
เอาแค่นี้
ใช่ เท่าไหร่ครับ
ขีดกว่าๆคิด5 บาทก็พอจ้ะ
อ๋อ 5 บาทนะ สองลูกนี่ขอเลยนะมันแก่ไปแล้วไม่เคยกินแล้ว
อ๋อ
อ่ะ
ใส่ถุงมาจ้ะ
ไม่ขาย
นี่จ้ะเงินทอน
รักโลกไม่ขายโลกโลกร้อนจะมี
ส้มจ้ะส้มโล35 35นะจ๊ะใส่น้ำผึ้งหวานๆจ้า
ส้มพันโลของฉันอยู่ไหนคะ
ฉันมีให้ลูกค้าแค่100 โลนะจ๊ะเอาไปก่อนดีไหมจ๊ะ
100 โล มันไม่พอหรอกนะคุณฉันสั่งไปตั้ง1,000 โลอ่ะ
แต่ว่าลูกค้ามีแค่หน้าร้านเองอ่ะฉันว่า100 โลก็น่าจะพอแล้วนะจ๊ะ
ฉันมีหน้าร้านก็จริงคุณแต่ฉันก็มีโรงงานของฉันเหมือนกันนะโรงงานน้ำส้มคั้นอ่ะนี่คุณไม่รู้เลยเหรอว่าทำไมฉันถึงสั่งส้มไปตั้งเยอะตั้ง1,000 โลเนี่ย
แต่ว่าฉันก็ไม่ได้บอกลูกค้านะว่าจะส่งวันไหนอ่ะ
ไม่ได้บอกได้ไงล่ะคุณกับฉันตกลงกันแล้วว่าเราจะส่งส้ม1,000 โลภายในวันนี้เงินมัดจำฉันก็จ่ายไปแล้วนี่คุณจะรับผิดชอบยังไงนี่ที่โรงงานฉันอะมีออเดอร์ลูกค้าเป็นพันๆขวดเลยนะคะ
ลูกค้าก็เอานี่ไปก่อนสิ
ไม่ได้ค่ะยังไงคุณก็ต้องหาส้มมาให้ฉัน900 โลวันนี้เลยค่ะ
แม่ค้า ส้มที่ผมสั่งไว้200 โลอยู่ไหน
เออ
นี่ คุณรับออเดอร์ฉันส้มพันโลยังไม่พอ ไปรับออเดอร์ซ้อนอีกเหรอคะ
แต่ว่าฉันรับออเดอร์จากเขาก่อนนะจ๊ะ200 โลแล้วก็ค่อยมารับจากคุณ ก็ฉันคิดว่าตัวเองอ่ะน่าจะหาของได้นะจ๊ะก็เลยรับปากทุกคนไว้ เอาอย่างนี้ไหมจ๊ะฉันน่ะมีส้มอยู่100 โลเดี๋ยวลูกค้าก็ไปแบ่งกันคนละ50 โล
เอ้าได้ไงอ่ะผมสั่ง200 โลได้50 โลจะพอขายเหรอไหมคะทำไมทำแบบเนี้ยมีเบอร์โทรทำไมไม่โทรบอก
ฉันก็กะว่าจะโทรบอกอยู่อะจ้ะแต่ว่ามัวแต่วุ่นๆกับการโทรหา ส้มอะจ้ะก็เลยไม่ได้โทรแจ้งลูกค้าไว้ เอาอย่างนี้ไหมจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เลยจ้ะพรุ่งนี้ฉันจะหาของได้แล้วก็จะส่งลูกค้าทันทีเลย
ขนาดวันนี้คุณยังส่งให้ฉันพันโลไม่ได้เลยอะแล้ววันพรุ่งนี้คุณจะส่งให้ฉันได้เหรอคะ
ใช่อย่างนั้นอ่ะคืนเงินมัดจำของผมมาเลย
ลูกค้าฉันขอโอกาสอีกสักครั้งเลยนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จ้ะพรุ่งนี้ฉันหาให้ได้แน่นอนเลยนะ
ไม่เอาแล้วค่ะ ฉันไม่สนอะฉันต้องการส้มวันนี้ ถ้าคุณส่งให้ฉันไม่ได้ ก็เอาเงินฉันคืนมาเลยนะคะ5,000ค่ามัดจำอะ
ไม่มีของแล้วรับออเดอร์ที่ทำไมเนี่ย รู้จักไหมเสียชีพอย่าเสียสัตย์อะเสียสัจจะแบบเนี้ยระวังลูกค้าคนอื่นจะไม่มาสั่งออเดอร์ที่แม่ค้าอีกนะ
ฉันขอโทษลูกค้าอีกครั้งนะจ๊ะ เถอะนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะพยายามหามาให้ได้เลย
ไม่รู้แหละโอนเงินค่ามัดจำคืนมาเลยไม่งั้นเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องเลยนะ
ใช่ของฉันด้วย5,000อะอยู่ไหนล่ะคะ ไหนอะเปิดมาเลยกระเป๋าอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ ฮัลโหลพี่บาวว่าไง
ฮัลโหลลิตอนนี้พี่หาส้มได้แล้วนะ2,000 โลอะ
จริงเหรอ เออแล้วยังไงเขาจะส่งส้มให้เราได้ตอนไหนอ่ะ
น่าจะได้ตอนบ่ายอะไรไล่ลงหล่นอะ
อ๋อไล่ลงนเหรอจ้าจ้ายังไงก็ขอบใจมากเลยนะพี่
โอเคพี่ไปก่อนนะ
ยังไงขอให้ตรงเวลานะบ่ายโมงอ่ะ
ได้เดี๋ยวให้ลูกค้าเขาไปส่งให้เลย
จ้ะ ลูกค้าจ๊ะฉันมีข่าวดีบอกจ้ะพอดีว่าแฟนฉันอ่ะเขาหาได้แล้วอะจ้ะส้ม 1,200 โลเดี๋ยวรบกวนลูกค้าใจเย็นๆรอฉันก่อนได้ไหมจ๊ะพอดีว่าเขากำลังเก็บกันอยู่อะจ้ะ
ชัวร์นะว่าบ่ายโมง
ชัวร์แน่นอน100%เลยจ้ะ
เอออย่างนั้นเดี๋ยวเฮียจะเข้ามาเอาตอนบ่ายโมงแล้วกันเดี๋ยวจะไปเปิดร้านก่อน
จ้ะงั้นเดี๋ยวเฮียไปขายผลไม้อย่างอื่นก่อนนะจ๊ะ
อืม
ลูกค้าไม่กลับบ้านก่อนเหรอจ๊ะ
ไม่กลับค่ะ
ได้จ้ะ
ได้ชัวร์ใช่ไหมคะบ่ายโมง
ชัวร์ๆจ้ะไม่เลทแน่นอนจ้ะ ฮัลโหลพี่บาว
ว่าไงลิ้น
เร็วๆหน่อยนะพอดีว่าลูกค้าเขายืนรอหน้าร้านเลยอะ
ตอนนี้พี่กำลังให้ทางสวนเขาเร่งเก็บให้อยู่เนี่ยน่าจะได้ไม่เกินบ่ายโมงอ่ะไม่เกินแน่นอน
โอเคโอเค
ยังไงก็บอกให้ลูกค้ารอหน่อยแล้วกัน
จ้าจ้ะ แน่นอนจ้ะลูกค้า นั่งเก้าอี้ไหมจ้าเดี๋ยวยกให้
นี่พวกพี่จะกอดพี่ไปตลอดชีวิตเลยเหรอ
นี่เข็มมันจะมากเกินไปแล้วนะ
ใช่ทำไมพูดจากับพี่สาวตัวเองแรงแบบเนี้ย
กินนมเยอะๆนะลูกจะได้โตไวๆไหนอันนี้เป็นตัวอะไรกันเนี่ยว้าว งง น้องเข็มจะไปทำงานแล้วเหรอ
คะ ใช่ค่ะ
ลิน
หืม
เราจะทำไงดีอะ โรงเรียนลูกก็จะเปิดแล้วเรายังไม่ได้จ่ายค่าเทอมเลยอะตั้ง25,000ถ้าไม่จ่ายตอนเนี้ย ลูกคงได้เอาออกจากโรงเรียนแน่เลยอะ
จริงๆด้วยอ่ะเอาไงดีอ่ะ น้องเข็ม พวกพี่ขอรบกวนหน่อยได้ไหมพอดีว่าช่วงเนี้ยพี่ยังไม่มีเงินเลยอ่ะไงช่วยจ่ายค่าเทอมหลานไปก่อนได้ไหมอะเทอมเนี้ย
พี่ฉันว่าโรงเรียนนานาชาติอะค่าเทอมแพงไปหรือเปล่าทำไมพี่ไม่พาน้องนิปุณเข้าเรียนโรงเรียนแถวนี้ก็ได้นะหรือว่าโรงเรียนเอกชนก็ได้พี่
มันไม่ได้หรอกเข็ม พี่อะต้องเลือกสิ่งที่ดีให้ลูกสิ
ใช่ ก็ต้องเลือกแบบโรงเรียนดีๆสังคมดีๆอนาคตเขาก็จะได้ดีไงอีกหน่อยอ่ะถ้าเข็มมีลูกเข็มก็จะเข้าใจเองแหละ
แต่พี่เงินตั้ง25,000ฉันคงจ่ายไม่ไหวหรอกนะ
เข็มก็ช่วยพวกพี่หน่อยสิก็แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวอ่ะนี่เข็มจะไม่ช่วยพี่เลยเหรอ เข็มลองนึกดูดีๆนะสมัยก่อนตอนที่เข็มยังเด็กๆอ่ะพี่ต้องเลี้ยงดูเข็มป้อนข้าวป้อนน้ำอ่ะหัดสำนึกบุญคุณบ้างสิ
ก็ได้ค่ะพี่เดี๋ยวเข็มช่วยออกค่าใช้จ่ายให้เอง
เออเดี๋ยวพี่รบกวนอีกเรื่องนึงสิเดือนนี้อะช่วยจ่ายค่างวดรถให้พี่หน่อย2 งวดอะนะ
นี่พวกพี่สองคนอยู่บ้านฉันมาตั้งหลายเดือนยังไม่มีงานทำอีกเหรอคะ
ยังเลยเข็มพวกพี่อ่ะก็ตั้งใจออกไปหางานเกือบทุกวันเลยนะแต่ว่ายังไม่มีที่ไหนเขารับอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เดือนเนี้ยน้องเข็มก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟไปก่อนนะพวกพี่ยังไม่มีช่วยจ่ายเลยอ่ะ
แต่พี่พวกเราก็อยู่บ้านหลังเดียวกันอะทำไมเราไม่แชร์กันออกอะพี่
เข็มก็เป็นผู้จัดการเงินเดือนก็ตั้งเยอะ รู้ไหมว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยนะก็ช่วยจ่ายให้หน่อยสิ
แต่ฉันช่วยพวกพี่ได้แค่เดือนนี้เดือนสุดท้ายนะเดือนหน้าฉันคงช่วยไม่ไหวหรอกลำพังเงินเดือนฉันทั้งเดือนอะยังไม่มีเก็บเลยพี่ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปอะฉันก็ไม่สามารถช่วยเหลือจุนเจือพี่ได้ตลอดหรอกนะ
เออ นี่ถ้าไม่ติดว่าโรงงานที่ทำงานอยู่อ่ะเขาปิดตัวลงพี่ก็ไม่อยากมาเดือดร้อนหรือว่าทำให้น้องเข็มอึดอัดใจหรอกนะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน พี่สองคนน่ะจะไม่เปิดแอร์จะไม่เปิดพัดลมเปิดแต่หน้าต่างเนี่ยรับลมเย็น นี่คุณคงไม่ร้อนหรอกนะลูก
ใช่ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำอ่ะพวกพี่ก็จะเข้าสองรอบแล้วกดทีเดียวก็ได้
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกพี่แค่พวกพี่ใช้เสร็จก็ค่อยถอดปลั๊กก็ได้ฉันก็ไม่ว่าอะไร
อืม แล้วเงินเดือนพี่อ่ะโอนให้พี่หรือยังเดือนเนี้ยนี่มันวันที่2แล้วนะ
พวกพี่รีบใช้เงินเหรอ
เอ้า ปกติน้องเข็มก็โอนให้พี่อ่ะเร็วๆหน่อย8,000นะอย่าให้ขาดล่ะ
ก็ได้จ้ะพี่ ฉันโอนไปแล้วนะ
อืม ทำตัวน่ารักแบบนี้หน่อยกตัญญูกตเวทีอ่ะชีวิตจะได้เจริญเจริญเข้าใจไหม
ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปทำงานแล้วฉันฝากพวกพี่เก็บกวาดของเล่นของหลานด้วยนะเดี๋ยวบ้านมันรกเอา
อืม
ลิน เข็มมันไปแล้ว
นิปุณ นิปุณอยากกิน KFC ไหมลูก
เดี๋ยวพี่สั่งเอง
สั่งเลยนะ ขอเซตใหญ่
ได้
เอาแบบว่าของอะไรก็ได้ที่เป็นฮีโร่อะนิปุณชอบ
เดี๋ยวพี่สั่งให้แป๊บนึงนะ
จัดมา
เป็นไงบ้างลินอิ่มไหม
อิ่มมากพี่มิสเตอร์โดนัทนี่อร่อยเนาะ
อืม อิ่ม
อร่อย
นี่มันอะไรกันนะพี่ ฉันเพิ่งให้เงินพวกพี่สองคนไปเมื่อเช้าเองนะ ทำไมพวกพี่สองคนใช้เงินสิ้นเปลืองกันแบบนี้อ่ะ ฉันไปเจอในถังขยะมา มีทั้งถุง KFC ถุงใหญ่ แล้วก็มิสเตอร์โดนัทอ่ะ นี่พวกพี่รู้ไหมว่าตอนที่ฉันอยู่ที่ทำงานอ่ะ ฉันต้องกินมาม่าทุกวันเลยนะ เพื่อเอาเงินมาเจียดให้กับหลานพี่แล้วก็พวกพี่สองคนอ่ะ
เออเข็มมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคือของพวกเนี้ยพวกพี่ไม่มีเงินซื้อหรอกพอดีว่าป้าข้างบ้านเขาซื้อมาให้นะ
จริงด้วย และอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่เข็มจะมาประหยัดงบอยู่คนเดียวอะกินมาม่าตอนเที่ยงอะไรเงี้ยพวกพี่ก็ไม่รู้หรอกนะมันก็แล้วแต่ชีวิตเข็มเลือกเองอ่ะ
แต่แปลกนะ ทุกทีพวกพี่สองคนไม่ถูกกับป้าข้างบ้านไม่ใช่หรอ ทำไมวันนี้เขาถึงใจดีเอาของมาให้ล่ะ
ก็แบบว่าพวกพี่อ่ะไปเคลียร์ใจกันแล้วไงก็อย่างว่าแหละชีวิตมันสั้นอีกหน่อยก็ตายจากกันแล้วอ่ะทำไงได้ก็ต้องคุยกันหน่อยเนาะจริงไหม
อืมใช่พอดีว่าพวกพี่สองคนไปเคลียร์ใจกับป้าเขาละ
อืม
อืมฉันคงเข้าใจผิดเองอ่ะ ก็ดีแล้วพี่เป็นเพื่อนบ้านกันนะรักกันไว้ก็ดี แต่เงินเดือนที่ให้ไปพวกพี่ก็เก็บไว้บ้างนะ
อืม
แล้ว
จริงนะ
แล้วของเล่นภายในบ้านอ่ะ พี่เก็บหรือยัง
โอ้ยเข็มจะรีบเก็บไปทำไมนี่เข็มก็รู้นี่ว่านิปุณอะเล่นวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบโอ้ยถ้าเล่นแบบนี้วันวันหนึ่งพี่ก็ต้องเก็บของเป็นร้อยรอบอะสิ
ก็ได้พี่
รู้แล้วนะ
พี่วันหลังก็หัดไปกินที่อื่นสิมาทิ้งอะไรถังขยะหน้าบ้านตัวเอง ไม่ฉลาดเอาซะเลย
พี่ไม่รู้ว่า
จำไว้ละ อะไรอีกอะ ชุดอะไร
เออลินไปสั่งอะไรมาเนี่ย
อ๋อมาแล้วเหรอเนี่ยก็ชุดฮีโร่นิปุณไง
เอ้าไปสั่งตอนไหนแล้วเสียไปกี่บาท
ก็สั่งเมื่อไม่กี่วันนี้เองเห็นเขาว่า มือสองอะราคาก็ไม่แพงฉัน F มาไม่กี่ตัวก็แค่2,500เองอะ
2,500
อืม
เขียนให้เงินเราใช้เดือนละ8,000วันก่อนก็กิน KFC ไป1,000 กว่าบาท แล้วอย่างนี้เราจะมีเงินพอใช้ถึงสิ้นเดือนเหรอ
เออนะพี่ ก็ถ้ามันไม่พออ่ะก็แค่บอกเข็มมันช่วยเราหน่อยมันคงช่วยเราตลอดนั่นแหละก็อย่างที่เรารู้แหละพี่มันอ่ะเป็นคนหัวอ่อนพูดอะไรมันก็เชื่อเราหมดนั่นแหละ
อืม ไม่กลัวมันบ่นเหรอ
ก็แล้วแต่สิบ่นก็บ่นแต่บ่นแล้วให้ฉันก็ยอม
เออว่าแต่ ลองเปิดให้พี่ดูหน่อยสิพอดีว่าตอนเด็กๆอะพี่อยากซื้อใส่มากเลยแต่ไม่มีเงิน
จริงเหรอ
อ่า
ได้เลยฉันเปิดให้ หรือว่าอยากจะใส่ของลูกปะ
จะไปใส่ได้ไงลินไซส์มันเล็ก
พี่ก็ใส่แขนก็ได้เนี่ยแขนเดียวอย่างเงี้ย
ไปไปไปเปิดเลยดีกว่า
อุ๊ย หน้ากากธานอส
เออ อุ้ยหน้ากากแมทมันโล่ด้วยโอ้โห มีอะไรอีกมีอะไรอีก
นี่ตัวเนี้ยฉัน F มาเขาบอกว่าเป็นมือสองดูสิผ้ายังเหมือนเดิมเลยอะโอ้เหมือนใหม่เลยอะตัวเนี้ยฉัน F มา500
อืม
ตัวนี้ ดูมีกล้ามด้วยนี่ก็เป็นกัปตันอเมริกา
อืม
ตัวนี้ฉัน F มา250
อืมดูนานมากเลย
อืม
เออนี่เดี๋ยวครับมีไฟที่ตาด้วยอะ
โอ้ย นี่คุณต้องชอบแน่ๆเลย
<laughs> โอ้โห
เออพี่ฉันบอกไว้ก่อนนะว่าอย่าปากโป้งไปให้เข็มมันรู้ล่ะว่าเราซื้อของพวกนี้มาถ้ามันรู้มันเห็นนะแต่มันก็จะมาด่าเราอีกฉันไม่ชอบจริงๆเลย
โอ้ยพี่ไม่พูดอยู่แล้วลินก็รู้
อืม
แล้วยังไงดีเนี่ย
ถ้าลูกอยากใส่อ่ะพี่ก็แค่ทยอยหยิบทีละตัวมาให้นิปุณมันใส่ก็จบเข็มมันก็ไม่รู้เห็นปะ
อืม ได้เดี๋ยวพี่เก็บอ่ะ
เออเดี๋ยวเข็มมันกลับมาฉันจะเดือดร้อน ไปแอบดีๆด้วยนะ
ได้ได้ได้เอาไปในห้องเลยเนาะ
อืม
พี่นะ
ไม่กินแล้วไม่รู้จะเก็บกันเนี่ย
น้องเข็มไปทำงานเหนื่อยไหม
นิดนึงนะคะพี่
รีบเสิร์ฟน้ำให้น้องมันสิ
อ่ะน้ำเย็นๆนะ
จริงเลย ต้องให้บอก
จริงๆเข็มเทกินเองก็ได้นะพี่ไม่เห็นต้องเอามาเสิร์ฟขนาดนี้เลย
อุ๊ยไม่เป็นไรเลย เรื่องเล็กน้อยพวกพี่อะไม่ได้ลำบากอะไรจริงไหมหนึ่ง
<laughs> ใช่พี่ยินดีทำให้นะ
นี่พวกพี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือมันแบบนี้อ่ะพี่อ่ะอยากจะขอเบิกเงินล่วงหน้าของเดือนหน้าสัก4,000อ่ะเข็มพอจะให้พี่ได้ไหมอ่ะ
4,000นี่มันเพิ่งกลางเดือนเองนะพี่พวกพี่ทำไมใช้เงินเยอะจังเลยอ่ะอย่างค่าเทอมหลานอ่ะฉันก็เป็นคนจ่ายให้ไหนจะพวกค่าใช้จ่ายในบ้านอีกอ่ะฉันก็จ่ายให้ตลอดค่ากับข้าวฉันก็ซื้อให้แล้วมันจะไม่พอได้ไงอ่ะพี่พวกพี่เอาเงินไปไหนกันหมดอ่ะ
ก็เข็มต้องเข้าใจสิว่าของใช้บางอย่างอ่ะพวกพี่ก็จำเป็นต้องซื้อจริงไหมพี่
เออใช่อย่างแบบพวกโฟมล้างหน้าหรือว่าครีมอะไรอย่างเงี้ยเดือนหนึ่งก็เสียไปหลายพันอ่ะ
อืม
เงินแค่4,000เองอ่ะถือว่าช่วยๆกันนะเข็ม
ฉันไม่มีให้หรอกนะ ถ้าพวกพี่อยากได้เงินอ่ะพี่ก็ออกไปหางานทำเอาสิ
ทำไมเข็มพูดจาแบบเนี้ยนี่คิดจะในรคุณพี่เหรอ
ฉันไม่คิดเนรคุณพี่เลยนะ แล้วฉันก็ไม่ใช่ธนาคารเพื่อนพี่ด้วย ที่พวกพี่สองคนคิดจะเบิกเงินเมื่อไหร่ก็ได้อะแล้วอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าพี่สองคนอะแอบไปกินของดีๆ ซื้อของแพงๆกัน อย่างเสื้อที่พี่ใส่อะอาดิดาสไม่ใช่เหรอ ตัวหนึ่งมันก็ต้อง2-3 พันอะ เสื้อหลานอีกซูเปอร์ฮีโร่ก็น่าจะตั้งหลายพัน พี่ดูสิ ฉันใส่เสื้อทุกวันเนี้ยตัวละ99เองอะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเข็ม เสื้อผ้าพวกเนี้ยพวกพี่ซื้อกันมาตั้งนานแล้ว แล้วนี่เข็มพูดแบบเนี้ยจากกตัญญูพี่สาวตัวเองเหรอ
ก็ดูสิ่งที่พวกพี่ทำอยู่สิ แบบเนี้ยเขาเรียกว่ากอดฉันกินหรือเปล่า ที่พวกพี่จะกอดฉันกินไปตลอดชีวิตเลยเหรอ
นี่เข็มมันจะมากเกินไปแล้วนะ
ใช่ทำไมพูดจากับพี่สาวตัวเองแรงแบบเนี้ย
นี่แสดงว่ายังไม่รู้ความจริงแล้วสิ
อะไรกันอะ อะไร ใครเป็นบุตรบุญธรรม
ก็พี่ไงล่ะ
จริงเหรอนิน
ไม่รู้ ฉันก็ไม่เคยรู้มาก่อนอะ
ก่อนตายอ่ะแม่บอกความจริงกับฉัน ว่าพี่อ่ะเป็นเด็กข้างทางที่แม่เก็บมาเลี้ยง
เออ ก็ดีละนี่เมื่อไม่ใช่น้องสาวฉัน ฉันก็ไม่อยากอยู่หรอกนะ บ้านหลังเนี้ย ไปกันเถอะพี่
ก็อย่างว่าคนมันลืมบุญคุณ
ไปอยู่กับพี่ชายพี่ดีกว่า
เออไปอยู่กับพี่ชายก็ได้
รีบเก็บของอยากอยู่แล้วบ้านหลังเนี้ย
พวกพี่สองคนไปก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้ไม่ต้องมาเลี้ยงดูปูเสือ ทุกวันนี้ฉันก็ลำบากเหมือนกันนะ จริงๆไหม